สาวสวยคนนี้เธอก็มีชื่อว่าแอนนา เธอเป็นเด็กเรียนดีและยังได้ทุนเรียนฟรีสาขาดนตรีที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่เธอเล่นดนตรีอยู่ในห้องนอนพ่อเลี้ยงของเธอก็เข้ามาและพยายามที่จะลวนลามเธอ ซึ่งเธอก็พยายามที่จะต่อสู้ขัดขืนแล้วก็ถีบพ่อเลี้ยงออกไป และไปโดนเหล็กแหลมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเสียบเข้าที่คอก็เลยทำให้พ่อเลี้ยงเสียชีวิตในทันที หลังจากนั้นตำรวจก็พาเธอไปขึ้นศาลซึ่งเธอก็ให้การปฏิเสธต่อศาลนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเพราะพ่อเลี้ยงพยายามที่จะเข้ามาลวนลามเธอ เธอจึงต้องขัดขืนป้องกันตัว แต่แม่แท้ๆของเธอกลับให้การเข้าข้างพ่อเลี้ยงนะครับว่าเธอโกหกพ่อเลี้ยงเป็นคนดีพ่อเลี้ยงเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกฉันสาบานได้เลย จึงทำให้ศาลตัดสินจำคุกแอนนาเป็นเวลา สี่ ปี เก้า เดือน พอแอนนาเข้ามาอยู่ในคุกเนี่ยแอนนาก็เป็นที่เพ่งเล็งของบรรดาเหล่านักโทษนะครับเนื่องจากว่าแอนนามีหน้าตาที่ค่อนข้างดี โดยวันแรกที่เข้าไปก็ยังไม่มีอะไรนะครับผู้คุมก็ให้แอนนาถอดเสื้อผ้าออกเพื่อตรวจร่างกายและเปลี่ยนเป็นชุดนักโทษ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะพาเธอไปที่ห้องขังซึ่งในนั้นเนี่ยเธอก็จะเจอกับบัดดี้ที่มีชื่อว่าจินนี่ซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครทั้งคู่ก็คุยกันนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้านอน พอเช้าวันต่อมาในขณะที่แอนนานอนหลับอยู่จินนี่ก็แอบมองแอนนาแล้วก็แอบช่วยตัวเองไปด้วย ซึ่งในคุกมันก็มีแต่ผู้หญิงนะครับก็เลยทำให้ผู้หญิงบางส่วนหันมาชอบเพศเดียวกันเอง พอแอนนาได้ยินเสียงแปลกๆแอนนาก็เลยตื่นขึ้นมานะครับซึ่งแอนนาก็รู้ว่าจินนี่ทำอะไรแต่แอนนาก็ไม่ได้พูดอะไร ตัดภาพมาที่ช่วงกลางวันเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยให้นักโทษออกมาเดินเล่นออกกำลังกาย ในระหว่างนั้นโคดี้ที่เป็นหัวหน้าแก๊งอยู่ในนั้นก็เดินมาหาแอนนานะครับเพื่อพูดคุยทักทาย แล้วก็บอกแอนนาว่าถ้าเธออยู่ในนี้เนี่ยเธอจะต้องเลือกข้างเพราะในคุกเนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่มที่ไม่ถูกกัน แต่แอนนาเธอก็ไม่อยากยุ่งนะเธอบอกว่าอยากจะอยู่คนเดียวซึ่งการปฏิเสธของแอนนาเนี่ยก็ทำให้โคดี้ไม่พอใจ และพอตกเย็นเจ้าหน้าที่ก็ให้นักโทษแยกย้ายกันทำงานนะครับในระหว่างที่แอนนากำลังทำความสะอาดพื้นอยู่ ก็ถูกพวกของโคดี้จับไปที่ห้องห้องหนึ่งนะครับก่อนที่จะทำการรุมประชาทัณฑ์โคดี้ก็บอกว่าถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้าหน้าที่เนี่ยเธอเจอดีแน่ หลังจากนั้นเธอก็เลยถูกส่งไปที่ห้องพยาบาลเนื่องจากว่าเธอบาดเจ็บหมอก็เข้ามารักษาเธอนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็ถามเธอว่าใครเป็นคนทำแต่แอนนาก็เลือกที่จะไม่บอกนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าถ้าเธอมีปัญหาอะไรเนี่ยเธอก็ลองไปบอกพัสดีสิพัสดีน่าจะช่วยเธอได้แอนนาก็เลยตัดสินใจไปหาพัสดีแล้วก็บอกพัสดีว่าเธออยากอยู่คนเดียวเธอไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเธอ แต่พัสดีก็บอกกับแอนนาว่าคุกขังเดี่ยวเนี่ยมันมีไว้สำหรับขังนักโทษที่ชอบก่อปัญหา เธอจะต้องอยู่ในห้องมืดๆคนเดียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งเป็นอะไรที่เธอไม่ต้องการแน่นอน พัสดีก็เลยแนะนำว่าจริงๆแล้วฉันสามารถคุ้มครองเธอได้และพวกนั้นจะไม่มายุ่งกับเธอเลย เพียงแค่เธอทำตามที่ฉันบอกแอนนาก็เลยถามกลับไปว่าให้ฉันทำอะไร พัสดีก็เลยตอบกลับไปว่าเพียงแค่เธอมาปฏิบัติฉันฉันก็จะให้การคุ้มครองเธอแอนนาได้ยินก็ปฏิเสธทันทีนะส่วนพัสดีก็ได้เชิญเธอออกไปโดยไม่ให้การช่วยเหลือใดๆพอแอนนากลับมาที่ห้องขังตัวเองก็มานั่งร้องไห้นะครับแล้วก็บ่นกับจินนี่ว่าที่นี่มันมีแต่คนไม่ปกติจินนี่ก็ถามแอนนาด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าพัสดีได้บังคับอะไรเธอหรือเปล่าเพราะฉันเห็นเธอเข้าไปในห้องพัสดีแอนนาก็ตอบกลับไปว่าเปล่าจากนั้นจินนี่ก็เลยมานั่งข้างๆเพื่อปลอบเธอก่อนที่จะค่อยๆยื่นหน้าเข้าไปจูบแอนนาตอนแรกแอนนาก็ปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ยอมนะครับทั้งคู่ก็เลยเซิ้งกันและภาพก็ตัดมาที่อีกวันหนึ่งนะครับก็มีกลุ่มหนึ่งมาหาเรื่องนางเอกซึ่งก็เป็นกลุ่มผิวสีที่ไม่ชอบนางเอกเลยนางเอกก็เลยเลือกที่จะไปหาโค ดี้เพื่อขอเข้ากลุ่ม แต่ buddy ของโคดี้ก็ไม่ยอมให้นางเอกคุยนะครับทั้งคู่ก็เลยตบกัน และเหมือนว่านางเอกจะได้เปรียบกว่านะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาแยก หลังจากนั้นโคดี้ก็เลยยอมรับนางเอกนะครับแต่ก่อนที่นางเอกจะได้เข้ากลุ่มเนี่ยจะต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนด้วยการไปตบคนจากอีกแก๊งหนึ่งนะครับที่มันเคยมาหาเรื่องนางเอก ส่วนโคดี้จะถ่ายคลิปและคอยยืนคุมเชิงให้นางเอกอยู่ใกล้ๆพอฟังที่โคดี้พูดเสร็จนางเอกก็เดินไปต่อยคนจากอีกแก๊งนึงเลย แล้วพอตีกันไปสักพักก็มีเจ้าหน้าที่มาห้ามอีกเช่นเคย ก่อนที่จะคุมตัวแอนนาไปขังเดี่ยว ซึ่งในห้องขังเดี่ยวก็ห้ามใส่เสื้อผ้าเข้าไปด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกให้แอนนาถอดเสื้อผ้าออกแอนนาได้อยู่ห้องขังเดี่ยวไม่นานนะครับและพัสดีก็เรียกไปคุย พัสดีก็บอกกับแอนนาว่าครั้งนี้เธอก่อปัญหาค่อนข้างรุนแรงเธออาจจะได้อยู่ในนั้นสักหนึ่งเดือนหรือว่าหลายเดือน แต่ถ้าเธอยอมทำอะไรเพื่อฉันสักอย่างฉันอาจจะพิจารณาโทษให้เธอใหม่ ตอนแรกแอนนาก็ไม่อยากทำนะครับแต่ด้วยคำขู่ของพัสดีแอนนาก็เลยยอมใช้ปากทำให้ พอได้ออกมาแอนนาก็อ้วกแตกเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกขยะแขยงมาก หลังจากนั้นแอนนาก็เลยไม่ต้องรับโทษขังเดี่ยวนะครับกลับมาอยู่คุกธรรมดาเหมือนเดิมพร้อมยังได้เข้ากลุ่มของโคดี้ด้วยนะครับโคดี้ก็เลยสักสัญลักษณ์กลุ่มให้ที่ไหล่ซ้ายของแอนนา หลังจากนั้นโคดี้ก็ให้ลูกน้องออกไปก่อนแล้วก็หยิบยาขึ้นมาเพื่อให้แอนนาลอง แอนนาก็พยายามปฏิเสธนะครับแต่โคดี้ก็บอกว่ามันไม่เป็นอะไรมันแค่เสพภายนอกมันไม่ได้ฉีดเข้าเส้น มันจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นแอนนาก็เลยลองพอแอนนาเริ่มเคลิ้มโคดี้ก็บอกกับแอนนาว่าปกติฉันไม่ชอบเพศเดียวกัน แต่เธอเป็นกรณีพิเศษ ต่อไปนี้ถ้ามีใครมารังแกเธอจะต้องผ่านฉันไปก่อนและทั้งคู่ก็เซิงกันนะครับซึ่งหนังเรื่องนี้ก็มีฉาก service เยอะมาก วันต่อมาแม่นางเอกก็มาเยี่ยมนางเอกนะครับนางเอกก็พูดกับแม่ว่าแม่คงไม่คิดว่าหนูทำจริงๆใช่ไหมแต่แม่แอนนามันก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนดีพ่อเลี้ยงทำทุกอย่างก็เพื่อลูกแต่แอนนาก็บอกว่าพ่อเลี้ยงลวนลามหนูตั้งแต่เด็กแม่ก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดี แต่แม่มันก็ไม่ฟังนะครับและยังตบนางเอกอีกด้วยแอนนาก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยหลงเขามากเกินไปต่อไปนี้ไม่ต้องมาหาหนูอีก วันต่อมาแก๊งผิวสีมันก็จะมาเอาคืนนางเอกนะทั้งคู่ก็เลยตบตีกัน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาแยกอีกเช่นเคยนางเอกก็เลยถูกจับไปห้องพัสดี รอบนี้พัสดีมันก็เอายาอะไรให้นางเอกเสพก็ไม่รู้นะครับซึ่งนางเอกก็ปฏิเสธไม่ได้เนื่องจากไปก่อเรื่องเอาไว้พอนางเอกมันเคิร์มนะครับพัสดีสั่งอะไรมันก็ทำตามทุกอย่างเลย รอบนี้นางเอกก็เลยโดนพัสดีเซิงไป และนางเอกก็ถูกส่งกลับมาห้องขังธรรมดานะครับไม่ต้องไปห้องขังเดี่ยว แต่นางเอกมันก็มายืนร้องไห้ในห้องน้ำนะครับเพราะว่ามันไม่ชอบพอนางเอกมันกลับมาที่ห้องนางเอกมันก็มีอาการกระวนกระวายลุกลี้ลุกลนนะครับด้วยผลของยาเสพติดนางเอกมันก็ตะโกนให้ข้างห้องหุบปากแล้วก็หันมาหาเรื่องจินนี่ต่อนางเอกมันก็พยายามที่จะดึงหนังสือที่จินนี่อ่านอยู่แต่จินนี่ไม่ให้นางเอกก็เลยตบจินนี่พอนางเอกมันตบเสร็จเนี่ยมันก็รู้สึกผิดมันก็ขอโทษจินนี่ครับซึ่งที่นางเอกมันทำไปเนี่ยมันเป็นผลจากฤทธิ์ยาทั้งนั้นเลยนะครับนางเอกมันไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ตัดภาพมาตอนที่ผู้คุมมาเดินตรวจห้องนะครับแล้วก็ให้นักโทษมายืนหน้าห้อง พอผู้คุมเดินมาถึงห้องนางเอกกับจินนี่นะครับผู้คุมก็สังเกตว่ามุมปากของจินนี่มันแตกผู้คุมก็ถามจินนี่ว่าไปโดนอะไรมาแต่จินนี่ก็ตอบกลับไปว่ากัดปากตัวเอง ผู้คุมก็หันมาถามนางเอกนะครับแต่นางเอกกลับตอบไปว่าเป็นคนตบจินนี่เอง ผู้คุมก็เลยคุมตัวนางเอกไปห้องพัสดีนะครับแต่รอบนี้พัสดีก็ไม่ได้ทำอะไรนางเอกพร้อมกับปล่อยตัวนางเอกกลับโดยที่ไม่ลงโทษอะไร พอนางเอกได้ปล่อยตัวกลับมานะครับนางเอกมันก็รีบไปหาโคดี้เลยเพื่อจะไปขอยามาเสพโคดี้มันก็ให้นะครับแต่พอสังเกตอาการของนางเอกที่เริ่มจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วโคดี้มันก็เลยบอกว่าต่อไปจะไม่ให้นางเอกแล้วนะครับถ้าอยากจะได้เนี่ยต้องไปซื้อเองนางเอกมันก็บ่นขึ้นมานะครับว่าอยากกลับบ้านโคดี้ก็เลยบอกว่าเธอต้องตั้งสตินางเอกมันก็บอกว่าไม่มีใครห่วงฉันจริงๆแต่โคดี้มันก็บอกว่าฉันไง นางเอกมันก็บอกว่าไม่ฉันอยากอยู่คนเดียวโคดี้ก็เลยบอกว่าได้งั้นเธอก็เก็บของแล้วก็ออกไปซะนางเอกมันก็ด่าโคดี้กลับไปนะครับว่าไปตายซะหลังจากนั้นนางเอกมันก็เริ่มติดยาแล้วนะครับนางเอกมันก็ไปขอยาจากนักโทษอีกกลุ่มหนึ่งแบบฉีดเข้าเส้นเลยโคดี้มันก็เข้ามาเตือนนางเอกอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้นางเอกมันก็ดื้อไม่ฟังใครแล้วแถมยังถุยน้ำลายใส่หน้าโคดี้ด้วยนะครับโคดี้มันก็เลยหมดความอดทนไล่นางเอกออกจากกลุ่มพอพวกกลุ่มผิวสีมันรู้เรื่องว่านางเอกออกจากกลุ่มแล้วนะครับมันก็เลยเข้ามาทำร้ายนางเอกในห้องน้ำหลังจากนั้นนางเอกมันก็ถูกส่งไปห้องพยาบาลแต่พอมันกลับมามันก็กลับมาเสพยาเหมือนเดิมโคดี้มันก็ทนเห็นสภาพของนางเอกไม่ไหวนะมันก็เลยเข้ามาหานางเอกโคดี้ก็บอกกับนางเอกว่าเธอจะไปกับฉันดีๆไหมนี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วหรือจะให้ฉันกระทืบเธอให้ตายตรงนี้เลยหลังจากนั้นนางเอกมันก็สติแตกแล้วก็กรีดออกมานะครับแล้วก็ตะโกนออกมาว่าไปให้พ้นอย่ามายุ่งกับฉันเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์นะแต่นางเอกมันก็เอาของมีคมจี้คอตัวเองแล้วก็บอกว่าถ้าเข้ามาฉันจะฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมได้นะครับแล้วก็พานางเอกไปห้องขังเดี่ยวพอนางเอกมันเข้าไปห้องขังเดี่ยวคราวนี้มันก็ยิ่งสติแตกเข้าไปใหญ่เลยนะครับอยู่ไปสักพักนางเอกมันก็ทนไม่ไหวนะครับมันก็ทุบถาดอาหารพลาสติกแล้วก็เอามากรีดแขนตัวเองจนสลบไปพอเจ้าหน้าที่มาเห็นก็เลยส่งนางเอกไปศูนย์บำบัดนางเอกก็เลยได้มาอยู่ที่ศูนย์บำบัดสักพักใหญ่เลยนะครับจนอาการนางเอกดีขึ้นและแม่นางเอกก็มาเยี่ยมนางเอกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้แม่นางเอกก็คิดได้แล้วก็สำนึกผิดแล้วแม่นางเอกก็บอกกับนางเอกว่ามันควรจะเป็นแม่มากกว่าที่จะต้องเข้าไปอยู่ในนั้นลูกเป็นเด็กดีมาตลอดลูกไม่ควรจะต้องมาเจออะไรแบบนี้แม่จะไปบอกกับทนายบอกกับผู้พิพากษาให้เอาลูกออกมาแล้วก็จะส่งลูกไปเรียนดนตรีเหมือนเดิมพอนางเอกได้ยินนางเอกก็เลยร้องไห้นะครับแล้วก็ถามแม่กลับไปว่าเขาจะรับหนูหรอแม่นางเอกก็เลยตอบกลับมาว่าต้องรับสิและแม่ก็จะไปเรียนกับหนูด้วยและภาพก็ตัดมาที่นางเอกตอนที่อยู่ในห้องพัสดีโดยพัสดีก็ได้ทำการส่งนางเอกกลับคุกเหมือนเดิมนะเพราะว่าอาการของนางเอกเนี่ยมันก็ดีขึ้นมากแล้วพอนางเอกมันกลับมาที่ห้องนะมันก็เอาเข็มหมึกลบรอยสักกลุ่มของโคดี้ออกพร้อมกับกลับมาคืนดีกับจินนี่นะครับและทั้งคู่ก็เซิงกันพอตกเย็นในระหว่างที่นางเอกกำลังทำความสะอาดพื้นอยู่พัสดีก็เรียกตัวนางเอกไปเพื่อจะไปรับเครื่องดนตรีเชลโลที่นางเอกถนัดเล่นเพราะพัสดีมาดูจากแฟ้มนางเอกนะว่านางเอกเป็นคนที่เล่นดนตรีเก่งแล้วก็ยังได้ทุนเรียนดนตรีอีกด้วยมันก็เลยอยากให้นางเอกขึ้นไปโชว์ในงานแสดงความสามารถนักโทษแต่ก่อนที่จะถึงวันงานแสดงโคดี้มันก็มาหาเรื่องนางเอกนะเนื่องจากว่านางเอกเนี่ยมันไปกวนตีนโคดี้เอาไว้หลายรอบพอโคดี้ถกแขนเสื้อของนางเอกและเห็นนางเอกลบรอยสักกลุ่มที่โคดี้เคยสักไว้ให้ก็ยิ่งทำให้โคดี้โกรธนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการหยามหน้าก็เลยสั่งให้บัดดี้เอามีดโกนมาแล้วก็ทำการกรีดหน้านางเอกนะพร้อมกับบอกนางเอกว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่สนใจเธออีกแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะโคดี้ยังกระทืบมือของนางเอกทั้งสองข้างอีกด้วยเพราะโคดี้มันรู้นะว่านางเอกเนี่ยกำลังจะได้ขึ้นโชว์แสดงดนตรีมันก็เลยทำให้มือของนางเอกบาดเจ็บนะจะได้เล่นดนตรีไม่ได้สุดท้ายนางเอกก็เลยถูกส่งไปห้องพยาบาลนะแล้วพัสดีก็เดินเข้ามาและถามกับนางเอกว่าโคดี้เป็นคนทำใช่ไหมนางเอกก็เลยตอบกลับไปว่าใช่พัสดีก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะจัดการนางนั่นเองในระหว่างนั้นพัสดีมันก็เอามือไปลูบที่ขานางเอกนะครับแล้วหมอผู้หญิงก็เห็นพอดีซึ่งหมอผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนที่แอนนาไว้ใจ นะครับแอนนาก็เลยเล่าทุกอย่างให้กับหมอผู้หญิงคนนี้ฟังพอหมอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนะหมอก็เลยบอกกับแอนนาว่าฉันจะช่วยเธอเองนางเอกมันก็เลยบอกกลับไปว่าคุณจะช่วยฉันยังไงเขาเป็นพัสดีแล้วใครจะมาเชื่อฉันหมอก็เลยบอกว่าฉันนี่ไงฉันเชื่อเธอฉันไม่ได้แค่จะช่วยเธอแต่ฉันจะช่วยผู้หญิงทุกคนและพี่เขยของหมอก็ทำงานอยู่กับผู้ว่าถ้าฉันบอกเขาเขาจะต้องมาจัดการกับไอ้เลวนั่นก่อนที่มันจะรู้ตัวแน่นอนแต่ปรากฏว่าพัสดีมันก็เห็นทุกอย่างผ่านจอมันหมดเลยนะครับเพราะมันก็ได้ทำการติดกล้องทั่วทั้งเรือนจำเพื่อมันจะได้สอดส่องนักโทษหญิงของมันวันต่อมาหมอผู้หญิงก็โดนนักโทษทำร้ายเลยนะครับซึ่งก็เป็นคำสั่งของพัสดีนั่นเองหมอผู้หญิงมันก็เลยเข้าไปคุยกับพัสดีนะครับว่านี่มันเป็นผลงานของคุณใช่ไหมและคุณยังทำอะไรกับแอนนาอีกด้วยใช่ไหมแต่พัสดีเนี่ยมันก็ปฏิเสธทุกอย่างเลยหลังจากนั้นหมอผู้หญิงก็ถูกสั่งเก็บเลยนะครับด้วยฝีมือของนักโทษที่พัสดีมันสั่งไปฆ่าหลังจากนั้นหมอกับตำรวจก็เข้ามาพร้อมกับแอนนานะพอแอนนาได้เห็นหมอเนี่ยก็ถึงกับช็อกไปเลยแล้วก็ตัดภาพมาที่วันแสดงนักโทษกลุ่มแรกก็ขึ้นมาโชว์แสดงแรปก็ถูกใจเหล่าบรรดานักโทษทุกคนนะพอโชว์แสดงเสร็จเนี่ยพิธีกรก็บอกว่าโชว์ต่อไปเป็นโชว์เชลโลจากนางเอกนักโทษก็งงนะว่าเชลโลมันคืออะไรแต่พอนางเอกขึ้นมาเล่นเนี่ยทุกคนก็ชอบกันพอการแสดงจบพัสดีก็เดินเข้ามาตบมือให้นางเอกนะครับแล้วก็บอกว่านางเอกเนี่ยแสดงได้ยอดเยี่ยมมากเธอสมควรที่จะได้รับโอกาสฉันสัญญาฉันจะปล่อยตัวเธอไปโดยการติดทันบนเอาไว้นางเอกมันก็ดีใจนะครับที่จะได้ออกไปมันก็ถามกับพัสดีว่าจริงหรอพัสดีมันก็บอกกลับมาว่าจริงสิเธอก็รู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไงมันก็บอกให้นางเอกถอดเสื้อผ้าออกแล้วมันก็เซิงนางเอกตรงนั้นเลยพอนางเอกกลับมาที่ห้องขังนางเอกก็มาบอกข่าวดีกับจินนี่นะครับว่าเดือนหน้าฉันจะได้ทันบนแต่จินนี่ก็ตอบกลับมาว่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่เชื่อคนอย่างพัสดีเพราะคนอย่างพัสดีมันชอบให้ความหวังแล้วก็มาหักหลังทีหลังแต่นางเอกก็บอกกับจินนี่ว่าเธอมีวิธีรับมือหลังจากนั้นนางเอกมันก็ไปหาโคดี้นะครับเพื่อจะไปเอาโทรศัพท์แล้วก็บอกแผนให้โคดี้ฟังว่านางเอกจะแบล็กเมลพัสดีซึ่งโคดี้ก็ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็บอกกับนางเอกว่าฉันคิดถึงเธอนะแล้วพอถึงวันที่พัสดีมันเรียกนางเอกเข้าพบนะครับนางเอกมันก็รู้แล้วว่าพัสดีมันเรียกนางเอกไปทำอะไรนางเอกมันก็เลยเอาโทรศัพท์เข้าไปแอบถ่ายด้วยครับแล้วพอถึงวันพิจารณาทันบนก็เป็นอย่างที่จินนี่พูดเอาไว้จริงๆนะว่าพัสดีเนี่ยมันจะหักหลังแอนนาพัสดีมันก็บอกกับคณะกรรมการอีกสามคนว่าแอนนาเนี่ยนิสัยดีเป็นคนเก่งแต่เธอก่อปัญหาในคุกค่อนข้างเยอะผมเลยคิดว่าเธอควรจะต้องอยู่ในนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเราคณะกรรมการพอได้ฟังก็เลยพิจารณาให้แอนนาไม่ได้รับทันบนแอนนาก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเอาให้เหล่าคณะกรรมการดูพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าก่อนที่คุณจะตัดสินแบบนั้นคุณช่วยดูการกระทำของพัสดีว่ามันถูกต้องและเชื่อถือได้หรือเปล่าก่อนที่จะไปเชื่อคำพูดของเขาพอคณะกรรมการได้ดูคลิปของนางเอกเนี่ยก็อึ้งกันหมดเลยนะครับรวมทั้งพัสดีเองก็ด้วยซึ่งพัสดีมันก็พยายามปฏิเสธนะครับแต่หลักฐานมันก็ชัดเจนกรรมการก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่จับกุมพัสดีเอาไว้พอเจ้าหน้าที่จับกุมพัสดีออกมาเหล่านักโทษก็ดีใจกันนะครับที่พัสดีถูกจับแล้วก็พากันโห่ไล่กันชุดใหญ่เพราะวีรกรรมที่พัสดีมันทำเนี่ยมันไม่ได้ทำกับนางเอกคนเดียวมันทำกับผู้หญิงอีกหลายคนตัดภาพมาที่คณะกรรมการก็ได้ทำการพิจารณาโทษทันบนให้กับนางเอกใหม่พร้อมกล่าวคำขอโทษในสิ่งที่นางเอกต้องเจอพร้อมกับชื่นชมความกล้าหาญของนางเอกที่กล้ามาเปิดโปงพัสดีก็เลยปั๊มตาให้นางเอกเป็นอิสรภาพครับพอนางเอกได้ออกมานางเอกก็เดินไปกอดแม่หลังจากนั้นนางเอกก็ไปทำตามความฝันของตัวเองนะก็คือการไปเป็นนักดนตรี แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้เน้นเนื้อเรื่องมากนะครับ ส่วนมากจะเน้นเป็นฉาก service ซะมากกว่า เพราะนางเอกเนี่ยก็ถูกกระทำทั้งเรื่องเลย ถึงแม้คนที่กระทำนางเอกคนแรกจะตายนะครับ คนที่สองติดคุก แต่มันก็ชดใช้ในสิ่งที่นางเอกเจอไม่ได้ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับชื่อเรื่องหนังเนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ